พี่น้องคะมันหลงมันคาบลูกมาจะใส่กับบ่รู้เหลือตัวเดียวออกหลายๆตัวพี่น้องเอ้ยแต่เลียตุนหลงหลงมาเร็ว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  หลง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  หลงหลงหลง เอาลูกมาไว้นี่ไว้นี่ ลงไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่ หลงหลงอย่าไป ขาบไปแล้วจ้าโอ้ย แต่เลียตุนลูกอ่อนๆอยู่เหย้าเบิด มันไปหาหมองลี่ให้ลูก ไปหาหมองลี่ให้ลูกโอ้ยแต่เลือตัวลูก ลูกสิตายแล้วนั่นหลงปล่อยมัน ปล่อยปล่อยหลงปล่อย ขาบข้อลูกแม่จ้าย่านลูกมันตายอยู่ มันขาบส่งข้อพอดีแม่ย่านลูกมันตาย หลงเอาละลูกสิตายปล่อยปล่อยปล่อย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่ต้องไปบ่ต้องไปเออวาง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 ลูกลงเออวางลูกลงเด้อ พาลูกไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น หลงเอ้ยแล้วตัวลูก จักสิซอยจังใดล่ะเนาะจ้าบัดนี้ เลี้ยงแต่แม่เนาะลูกมันก็ ลูกหลายๆตัวบ่เห็นจักตัว ไปแล้วจ้าหาหมองแล้ว แล้วสิลี้หมองนั่นล่ะแล้วสิให้ลูกอยู่หมองนั่นล่ะ บางเที่ยก็มาอยู่ฝากระโปรงรถเนาะย่านรถเหยียบมันแม่จ้ามันน้อยอยู่ แล้วเมื่อคืนได้ยินแต่เสียงฮ้องจักสิพาลูกไปไส ย่างวนอยู่นี่หลายรอบแล้ว เล็ดตนโอ้ย เนี่ยเนาะความเป็นแม่เนาะ ไปแล้วจ้าโอ้คาบไปแล้วโอ้ยหลงสิคาบลูกไปไส น้ำบักจับพร้อมได้จ้า หลง มันเป็นน้ำบักจับพร้อมจ้าโอ้เหลือตนเด้